เอาไปสู้ไม่ได้นะตัวนี้ มันไม่ค่อยดีแหละ ถ้าจะเอาไปสู้ให้ใช้ตัวเดิมนะ skin มันแค่เท่อย่างเดียว มีนี่ด้วย มีรอยแผลเป็นที่หน้าเห็นไหม อีกฝั่งหนึ่งไม่มี เห็นปะ เนี่ย สีตาสีฟ้าเนี่ยข้างนี้มี ข้างนี้มันไม่มีข้างขวามีข้างซ้ายไม่มี เดี๋ยว ลืมมันหนึ่ง อัปเดตก็ ไอ แนวเสาเกิดทั่วแมปแล้วนะไม่ใช่เกิดแค่ตรงนี้ทีเดียว แล้วก็ต้นไม้เปลี่ยนสีได้แล้วนะครับ พุ่มไม้ก็เปลี่ยน ปีนต้นไม้ได้สกินนี้ แต่ไม่มีแอนิเมชันการปีน มืดอีก ไม่บินว่ะ มันไม่ร่อนอ่ะแป๊บนึง ไอตัวนี้ร่อนง่ายกว่า skin ไอตัวธรรมดานะครับ skin ร่อนง่ายกว่า มาช่างมันแล้วกัน อันนี้มันจะ ไอ AOE เนี่ย มันจะเอาหางปัด หางมันเป็น เหล็กในมั้ง เป็นหนาม ตีธรรมดานี่จะเอากรงเล็บจากแขนมันเนี่ยมาเป็นอาวุธ นะครับ เสียงคำรามก็เสียงเดิมอะแต่จะ ไอ้นี่กว่า จะหนากว่าเสียงจะ ต่ำกว่า แล้วก็ skin ใหม่ไอ skin น้ำแข็งอะ่ะมันก็เขากำลัง สร้างใหม่อยู่นะครับ แต่น่าจะเสร็จแล้วแหละเหลือแค่แอนิเมชัน ไอ สเตลาโก ไอไทรเซราทอปสีฟ้า สีน้ำแข็งตัวนั้นอะ รีบซื้อนะครับรีบซื้อก่อนที่มันจะแพงกว่าขึ้น มันแพงกว่าอยู่แล้วแหละ เห็นไหม ตัวนี้ เนี่ยไอตัวไอ skin เนี่ย มันกำลังจะเปลี่ยนแล้วนะครับ รีบซื้อก่อนเขาจะ เปลี่ยนเสร็จนะครับแล้วก็จะเพิ่มราคา มันเพิ่มอยู่แล้วนะครับต้องโอ๊ย กียุง อัปเดตวันนี้มี เข้ามาในนี้ Discord เฮ้ยกดผิดโทษ นะ แป๊บนึง รอได้นะ นี่เห็นไหม เห็นไหมเริ่มมาแล้ว skin ยังไม่เสร็จนะ เสร็จแค่หัว นี่อันนี้อัปเดตใหม่ ไอ้ hitbox ไอ้ เวลาโจมตีแล้วมันมี ไอ้ลูกกลมฟองอากาศออกมาแล้วเนี่ย เขาบอกว่าต้อง ไปอยู่ในฟองนั้นอะมันถึงจะทำ damage ได้เท่านั้นนะครับ มีไอ้นี่อยู่ มีเซิร์ฟให้ทดลองให้เล่นอยู่นะครับ นี่อันนี้อัปเดตใหม่ ไอ้ ไดโนเสาร์ของ Developer เนี่ย ก็ มีโมเดลใหม่แล้ว ไอ้ ตรงเงินตัวทองก็ ไอ้เขาเรียกว่าอะไร ซ่อมแล้วนะครับ ไอ้ตัวเหี้ยแหละเขาซ่อมแล้ว ไม่รู้ว่ามันผิดพลาดอะไร มี ปะการังเพิ่มขึ้น stat ก็ แก้ไขแล้ว stat แก้ไขนิดหน่อย ก็น่าจะมีแค่นี้แหละ ไปละ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย ฮู้ฮู้เดี๋ยว